คลิปนี้พี่สาวมีเทคนิคนะคะมาแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับการเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เราจะมาใช้นะคะกับตัวเราว่าเราควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ ที่ให้เหมาะสมกับเรานะคะ ซึ่งพี่สาวนะคะก็มาแบ่งปันจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ที่ว่าเราเลือกผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มันแบบทำให้เรามีผลลัพธ์ที่พอใจนะคะ และเราก็อยากที่จะ ใช้สินค้าตัวนั้นไปตลอดไปนะคะ สิ่งที่พี่สาวเลือกนะคะก็คือจะเลือกในเรื่องของคุณภาพนะคะ สินค้าที่เราเลือกต้องเลือกคุณภาพ แล้วก็ไม่ได้เป็นสินค้ากระแสนะคะ ก็เป็นสินค้าที่ดูแลเราไปตลอดนะคะ ในส่วนของพี่สาวนะคะ พี่สาวก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ พี่สาวก็จะเน้นในเรื่องของ สินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ แล้วก็สินค้า ที่เกี่ยวกับประเภทความสวยความงามนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเมื่อพี่สาวได้ใช้ตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ของตัวสุขภาพเกี่ยวกับตัวโปรตีน 5 หมู่ แล้วก็ตัวน้องซินเดอเรลล่าแล้วนะคะ เมื่อพี่สาวได้มากินเองแล้วก็เห็นผลลัพธ์กับตัวเองนะคะ มันก็เกิดความพึงพอใจนะคะ พี่สาวก็เป็นตัวแทนจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ แทนที่เราจะได้ซื้อ ก็คือเราได้ซื้อในราคาสมาชิกและเราได้กินด้วยนะคะ แล้วก็เราก็ได้ส่งต่อสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ให้กับผู้คนแบ่งปันนะคะ ว่าเราทานแล้วได้อะไร แล้วเราก็ได้ไปสร้างอาชีพนะคะ ให้กับตัวเอง ให้เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือ มันก็เป็นตัวที่พี่สาวเลือกนะคะ ก็คือเป็นตัวสุขภาพนะคะ สุขภาพก็คือตัวของโปรตีน 5 หมู่นะคะ โปรตีน 5 หมู่ของ TW แล้วก็คอลลาเจนน้องซินเดอเรลล่านะคะ ตอนนี้ที่ทุกคน เห็นผลลัพธ์กับพี่สาวนะคะ และพี่สาวก็เห็นผลลัพธ์ตัวเองด้วยนะคะ ว่าทานแล้วมันดีมากๆเลยทั้ง2ตัวนะคะ ก็คือมันตอบโจทย์พี่สาวได้เยอะมากนะคะ ทั้งไม่ว่าเรื่องคอลลาเจนเรื่องโปรตีนนะคะ แล้วก็ในส่วนของ พอเป็นสินค้าที่มัน คุณภาพสินค้าพูดได้นะคะ พี่สาวก็ตัดสินใจนะคะ ก็สมัครเป็นสมาชิกเลยนะคะ เราก็จะได้ซื้อในราคาสมาชิกนะคะ ใน rate small นะคะ ใน rate small ครั้งแรกนะคะ ก็คือ 3,500 นะคะ ถ้าเกิดว่าเรา ใน rate small 3,500 เราก็จะสามารถซื้อได้ในราคาสมาชิกนะคะ อย่างตอนนี้ตัวน้องซินเดอเรลล่าของเรานะคะ ถ้าเกิดว่านะคะใครที่สั่งซื้อนะคะ 4กล่องขึ้นไปนะคะ ก็จะ จาก 4,000 กว่าก็จะเหลือแค่ 3,000 น่าจะ 3,900 นะคะ 3,900 นะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ทางบริษัทเขายินดีนะคะ การันตีคืนเงินให้ด้วย ถ้าเกิดว่าทาน4กล่องแล้วไม่เห็นผลนะคะ การันตีคืนเงิน 50,000 บาทนะคะ พี่สาวก็เลย อยากจะแบ่งปันส่งต่อสิ่งดีๆทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะ เพราะว่าพี่สาวคนหนึ่งก็เปิดใจไปแล้ว แล้วก็เลือกสินค้าตัวเองที่ตัวเองมีปัญหาก็คือสุขภาพนะคะ ก็คือสินค้าพูดได้นะคะ ตอนนี้ก็คือ มันก็ตอบ